กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการแล้วนะคะ กับช่วงนี้ Pay Off นั่นเองค่ะ บอกก่อนนะคะถ้านักกอล์ฟคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ <laughs> เพราะว่า Pay Off ในวันนี้โปรเชนรวบตึงอีกแล้วค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้โปรเชนมาทำอะไรคะโปรเวน
โปรเชน ใช่ครับโปรเชนจะมารีวิวแชมป์คนล่าสุดของ ยู เอส Women Open ครับ
อ๋อมิเชลวีของเรานั่นเองค่ะ
ก็คือมิเชลวีของเรานั่นเองใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าโปรเชนจะรีวิวออกมาด้านไหนบ้างนะคะ ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ครับ
ช่วง Play-off ในวันนี้นะครับ อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มารู้จักกับแชมป์ ยู เอส Women Open คนล่าสุด เขาก็คือมิเชลวีนี่เองนะครับ มิเชลวีนะครับ หรือชื่อเต็มของเธอก็คือมิเชลซุงวีนะครับ หรือมีชื่อเกาหลีว่าวีซองมีแหมชื่อนี้อาจจะไม่เคยมีใครได้ยินนะครับ เธอเกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปีนี้นะครับ เธอก็อายุครบ ยี่สิบห้า ปีพอดีนะครับ เป็นนักกอล์ฟชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลี เธอเริ่มเล่นกอล์ฟนะครับ ตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ ถือว่าเริ่มเล่นกอล์ฟนี่ตอนเด็กมากๆเลยนะครับ โดยนะครับ เธอได้เข้ามาเล่นในรายการ ยู เอส จี เอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่ออายุได้เพียง สิบ ปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถิตินักกอล์ฟที่อายุน้อยที่สุดตลอดกาลนะครับ ที่เคยเข้ามาเล่น และเธอนะครับก็ได้ประกาศ turn pro ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือว่า turn pro ตอนอายุ สิบห้า ปีเท่านั้น มิเชลวีนะครับเป็นนักกอล์ฟหญิงนะครับที่มีรูปร่างสูงมากๆนะครับ คือสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ถ้าเราได้ดูการแข่งขันนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่ามิเชลวีเนี่ยจะเป็นนักกอล์ฟที่มีรูปร่างสูงกว่านักกอล์ฟสุภาพสตรีคนอื่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์มากๆ ในอดีตนะครับ มิเชลวีพยายามลงแข่งขันในรายการของ พี จี เอ ทัวร์ร่วมกับนักกอล์ฟชายหลายๆคน ถ้านักกอล์ฟไม่ได้ฟังผิดนะครับ ในรายการ พี จี เอ ทัวร์หรือในรายการที่มีผู้ชายเข้าแข่งขันกันนะครับโดยนะครับเธอก็จะได้รับสิทธิพิเศษและได้รับการยกเว้นนะครับ เพราะว่าผู้สนับสนุนการแข่งขันก็อยากให้มีอะไรที่หลากหลายเข้ามา ที่มิเชลวีตัดสินใจไปลงเล่นในรายการ พี จี เอ ทัวร์ในตอนนั้นนะครับ ก็เป็นเพราะว่าในสมัยที่เธอเข้ามาในวงการกอล์ฟใหม่ๆเนี่ย เธอถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการกอล์ฟเลยก็ว่าได้ เพราะเธอนะครับเป็นนักกอล์ฟหญิงที่ตีได้ไกลเท่ากับผู้ชาย หรือไกลกว่าผู้ชายบางคนในทัวร์ซะอีกด้วยระยะที่ตี driver ได้ถึง สามร้อย หลานะครับในตอนนั้น และเหล็กเจ็ดที่สามารถตีได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หลา และในตอนนั้นนะครับก็มีกูรูกอล์ฟหลายๆคนนะครับเทียบว่าเธอคือไทเกอร์วูดส์ในฝั่งผู้หญิง ครอบครัวของมิเชลวีนะครับในตอนนั้นจึงตัดสินใจให้มิเชลวีนะครับลงแข่งขันในรายการของผู้ชายทั้งหมด หรือมองข้ามการแข่งขันของ แอล พี จี เอ หรือว่าการแข่งขันในฝั่งของนักกอล์ฟหญิงไปเลยก็ว่าได้ แต่จากการพยายามแข่งขันในรายการของ พี จี เอ Tour นะครับหรือรายการของผู้ชายอยู่หลายต่อหลายรายการ เธอก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือไม่เคยผ่านการตัดตัวเลยสักรายการ ที่เป็นแบบนั้นนะครับก็เพราะว่าแม้เธอจะเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลเกือบเท่าๆกับผู้ชายทุกคนนะครับแต่ในจังหวะที่มีการตีเข้ารัฟหรือการที่จะต้องตีออกมาจากหญ้ายาวนะครับด้วยความที่เป็นผู้หญิงเธออาจยังมีกล้ามเนื้อที่ไม่ใหญ่พอที่จะฟัดลูกออกมาเหมือนผู้ชายคนอื่นๆได้นะครับหรือว่าเมื่อเธอเจอพาสีในหลุมที่ค่อนข้างยาวนะครับเธอก็อาจจะควบคุมการสปินได้น้อยกว่าผู้ชายเช่นเดียวกันก็ยังเป็นเรื่องที่นักกอล์ฟหญิงนะครับก็เสียเปรียบกับนักกอล์ฟชายอยู่ในจุดนี้นั่นเองจนมาถึงปี สองพันเก้า นะครับมิเชลวีเริ่มกลับมาแข่งขันใน แอล พี จี เอ Tour ของผู้หญิงอย่างเต็มตัวนะครับก็ทำให้เธอคว้าแชมป์ในรายการแรกคือ Rodina Ochoa Invitational เป็นแชมป์ระดับอาชีพรายการแรกนะครับได้สำเร็จด้วยการเอาชนะพอลล่าคิมเมอร์นะครับทิ้งอันดับสองอย่างพอลล่าคิมเมอร์ไปสองสโตรกและในปีต่อมานะครับเธอก็คว้าแชมป์ที่สองได้ ในรายการ ซี เอ็น Canadian Women Open นะครับเอาชนะซูซานเพเทอร์สันนะครับไปได้ถึงสามสโตรกและหลังจากนั้นนะครับกูรูกอล์ฟหลายคนนะครับออกมาบอกว่าให้จับตามองมิเชลวีดีๆนะครับเพราะเธอนะครับจะเป็นไทเกอร์วูดส์ในวงการของ แอล พี จี เอ Tour ได้อย่างแน่นอนแต่หนทางของเธอนะครับก็ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเพราะหลังจากที่ได้แชมป์ที่สองในปี สองพันสิบ เธอก็ทำผลงานย่ำแย่มาโดยตลอดโดยไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลยสักรายการนะครับในปี สองพันสิบเอ็ด มาถึงปี สองพันสิบสาม และติดท็อป สิบ อยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่แล้วนะครับปัญหาหลักๆในช่วงนั้นก็จะเป็นเรื่องของการพัตที่เป็นปัญหากับมิเชลวีมากๆมีการเปลี่ยนท่าพัตหลายต่อหลายท่านะครับแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับจนมาถึงต้นปี สองพันสิบสี่ คือปีที่เธอกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของการพัตมาพัตในท่าที่มีความเป็นเอกลักษณ์และเฉพาะตัวแบบสุดๆนะครับซึ่งครั้งแรกที่เธอลงมาพัตท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากนะครับกับวงการกอล์ฟเพราะว่าเป็นท่าพัตที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากนะครับและในการพัฒนาในเรื่องของท่าพัตนี้นะครับก็ทำให้เธอพัฒนาเกมในเรื่องของการพัตได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆโดยนะครับทำให้เธอกลับมาได้แชมป์ที่สามตลอดการเล่นของเธอนะครับในช่วงต้นปี สองพันสิบสี่ นะครับในรายการ แอล พี จี เอ Lotto Championship ด้วยสกอร์ สิบสี่ อันเดอร์พาร์นะครับทิ้งอันดับสองอย่างแองเจล่า สแตนฟอร์ดไปสองสโตรกและประจวบเหมาะกับความมั่นใจและอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้เธอก้าวมาคว้าแชมป์เมเจอร์รายการแรกของเธอได้ในที่สุดในรายการ ยู เอส Women Open ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นี่เองครับถ้าให้พูดถึงจุดเด่นของมิเชลวีนะครับจุดเด่นตลอดกาลในการเล่นของมิเชลวีจะเป็นอะไรไปเลยไม่ได้นะครับนอกจากเรื่องของระยะนะครับอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับมิเชลวีตีไกลจนตั้งเป้าหมายว่าจะแข่งขันในทัวร์ของผู้ชายเลยด้วยซ้ำแต่ในช่วงที่ฟอร์มตกสุดๆนะครับจุดอ่อนของมิเชลวีก็คือในเรื่องของการพัตการพัตที่ผิดพลาดได้ง่ายนะครับบางวันเนี่ยพัตดีก็ดีไปเลยบางวันพัตเสียนี่ก็ทำให้ความมั่นใจเสียไปเลยก็มีนะครับ ถ้าใครนะครับที่ได้เคยดูมิเชลวีในการแข่งขัน Honda แอล พี จี เอ ที่เมืองไทย หลังจากที่เธอออกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิบแปด หลุม เธอก็จะกลับมายืนซ้อมพัตต์อยู่หลายชั่วโมงเลยเพื่อเรียกความมั่นใจในเรื่องของการพัตต์ที่หายไปของเธอให้กลับคืนมานั่นเอง ถ้าเรามาวิเคราะห์วงสวิงของมิเชลวีนะครับ เราจะพบว่าสวิงของเธอนะครับในอดีตเป็นสวิงที่เป็นนักกอล์ฟตีไกลมากๆเลยทีเดียว ในช่วงประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว โค้ชกอล์ฟหลายคนนะครับชอบหยิบสวิงของมิเชลวีไปเปรียบเทียบกับไทเกอร์วูดอยู่เสมอ ว่ามีความคล้ายคลึงกันมากในด้านต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความดุดัน แต่ในช่วงปี สองพันเก้า มาจนถึงปัจจุบันนะครับ มิเชลวีกลับพัฒนาสวิงให้เป็น compact swing นะครับ มีการขึ้นให้สั้นลง ลดช่วงล่างลดความดุดันลง มีการรักษา connection ของแขนให้ติดกับลำตัวมากขึ้น ในขณะ backswing และ downswing หรือเราเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือพยายามปรับความไกลในสวิงให้ลดลง เพื่อเพิ่มในเรื่องของความแม่นยำให้มากขึ้นนั่นเอง เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าในอดีตไม่เคยมีนักกอล์ฟหญิงคนไหนตีไกลกว่าเธอเลย ไม่ว่าจะเป็นแครีเว็บ โรลีนาโอชัว หรือแอนนิกาโซเดนสแตม แต่ในปัจจุบันนะครับ มิเชลวีไม่เน้นเรื่องระยะมากนัก แต่ปรับสวิงให้ใช้งานจริงในการแข่งขันได้มากขึ้น เธอจึงไม่ใช่นักกอล์ฟที่ตีไกลที่สุดของ แอล พี จี เอ ทัวร์อีกต่อไป เพราะก็จะมีนักกอล์ฟอย่างเล็กซี่ทอมสันหรือนักกอล์ฟหญิงคนอื่นๆนะครับที่สามารถตีได้ไกลกว่าเธอ ท่านผู้ชมฟังมาถึงตอนนี้คงอยากรู้แล้วนะครับว่าถุงกอล์ฟของแชมป์ ยู เอส Women คนล่าสุดมีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ driver เลยนะครับ driver ของมิเชลวีก็คือ Nike Convert สองจุดศูนย์ หรือหัวไม้ Nike รุ่นใหม่นั่นเองนะครับ ก้าน ยู เอส ที Mamiya หกสิบเก้า กรัมนะครับ Flex X ท่านผู้ชมไม่ได้ฟังผิดนะครับ มิเชลวีตีหัวไม้หนึ่งก้าน X นั่นเองครับ หัวไม้สามนะครับ Nike Convert สองจุดศูนย์ Tour ก้าน ยู เอส ที Mamiya เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นก้านตัวกรีน เจ็ดสิบห้ากรัม Flex X เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนไฮบริดนะครับ เป็น Nike วี อาร์ เอส Covert ก้าน Fujikura นะครับ Motore Speeder Tour Spec Hybrid ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือชุดเหล็กนะครับ เหล็ก ห้า และเหล็ก หก ของมิเชลวีนะครับ เป็น Nike วี อาร์ Pro Combo แต่ว่าเหล็ก เจ็ด ถึง Pitching Wedge นะครับ เป็น Nike วี อาร์ Pro Blade หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมมิเชลวีถึงตีเหล็กทั้งชุดเป็นคนละรุ่นกันนะครับ เหล็ก ห้า กับเหล็ก หก ที่เป็นตัว วี อาร์ Pro Combo นะครับ จะเป็นหน้าเหล็กที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเหล็กที่ตีได้ง่ายขึ้น ก็ทำให้เธอสามารถตีเหล็กยาวได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนเหล็ก เจ็ด ถึง Pitching Wedge นะครับ ก็เป็น Nike วี อาร์ Pro Blade นะครับ ตัวเดียวกับที่ Tiger และ Rory McIlroy ใช้ ส่วนก้านของทั้งชุดนะครับ ก็เป็นก้าน Two Temple Dynamic Go เอส สามร้อย High Run นะครับ เวทนะครับ เป็น Nike วี อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ Duo หรือว่าเป็นเวท Nike ตัวใหม่นั่นเองนะครับ เธอก็จะมีตั้งแต่ ห้าสิบสอง ดีกรีนะครับ หรือว่าองศา ห้าสิบสอง ไปถึงองศา ห้าสิบหก และองศา หกสิบ นะครับ ก้าน Two Temple Dynamic Go สามร้อย High Launch เช่นเดียวกับชุดเหล็กนั่นเองครับ พัตเตอร์นะครับ ก็เป็น Nike Method ศูนย์ศูนย์หก Prototype นะครับ ส่วนลูกกอล์ฟนะครับ ก็เป็น Nike อาร์ แซด เอ็น Black หรือว่า Resin Black นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของมิเชลวีนะครับหรือแชมป์ ยู เอส Women คนล่าสุดประสบการณ์ของเธอต่างๆนะครับหลายคนมองนะครับว่าตอนเธอเข้าวงการมานั้นนักกอล์ฟหญิงคนนี้มีอนาคตที่โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบแต่เธอก็ต้องฝ่าฟันอะไรต่างๆมามากมายจนมาถึงจุดนี้ได้